สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะหล่อๆนะคะ เป็น สี่ ประตูค่ะ แม็กหล่อครบชุดเลยนะคะทุกท่านเป็นรถเต็นท์นะคะในคันนี้ Toyota vigo prerunner ค่ะ สามจุดศูนย์ ปี ศูนย์หก นะคะ รถกระบะสีดำ ตัวสูง สี่ ประตูค่ะ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดสามารถลดค่าน้ำมันกลับบ้านให้ได้นะคะ สดผ่อนได้หมดค่ะ สนใจผ่อนโทรปรึกษาโทรคุยเงื่อนไขเพิ่มเติมโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้นะคะ รถอยู่ในอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เป็นรถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดา กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องดีคัสซีสวย สีสันรอบคัน มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามอายุนะคะ รถขับทางไกลได้ค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ น้ำไม่ดันค่ะ พวงมาลัยเป็น power ช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็นฉ่ำ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บาน เล่มเอกสารมีครบพร้อมโอนได้เลยนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ติดต่อโทรคุยสอบถามเพิ่มเติม เน้นโทรคุยโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินใส่ข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยค่ะ รวมถึงเบอร์โทรคนขายด้วย ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ